ตั้งแต่ผมเป็นเด็กอะก็เราก็ยังใช้อยู่
ครับ
ไซโคนอะ
ตัวไซโคน ครับเฮียครับเฮียเล้งสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับ
ผมนนท์นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายของมิตซูเจียง
ครับ
ที่นี่จริงๆผู้จัดการมาทั้ง3คนเลยนะครับของเรามีเจียงรอบเมืองเจียงบ้านจันทร์แล้วก็เจียงบ้านดุงนะครับก็ทีมงานฝ่ายขายมากันหมดนะครับก็มาอยากให้ลูกค้าลองดูว่าลองทดลองขับตัว
อืม ครับผม อืม
All New Triton แล้วเป็นยังไงนะครับอยากถามเฮียว่าตอนนี้เฮียใช้รถอะไรอยู่ครับ
Mazda BT50 Pro
BTS 0 Pro เป็น cab และ4ประตูป่ะเฮีย
4ประตูครับ
เป็น4ประตูเกียร์
เกียร์ออโต้
ออโต้เหมือนกันเนาะเฮียใช้มากี่ปีแล้วครับตอนนี้ครับ
ครับ น่าจะเข้าปีที่8แล้วนะ
ปีที่8แล้วเครื่อง
ใช่
2002 นะครับ
ใช่
หลังจากเฮียไปทดลองขับตัว All New Triton ของเรามาเนี่ย ความรู้สึก feeling มันเป็นยังไงบ้างเฮียที่ประทับใจครั้งแรกเลยว่ารู้สึกยังไงครับ
ผมรู้สึกว่ามันนุ่มนวลนะ
นุ่มนวลขึ้น
นุ่มนวล
ครับนุ่มนวล
อืม
กว่ารุ่นเดิมๆเฮียเคยลองมิตซูตัวเก่าด้วย
ใช่ ผมเคยขับอยู่นะแต่ว่ามันก็นานแล้วแต่รู้สึกว่าตัวเนี้ยจะนุ่มนวลขึ้น
ครับ นุ่มขึ้นเครื่องยนต์เป็นไงบ้างครับแรงขึ้น
นุ่มขึ้น การตอบสนองผมว่าดีขึ้นนะ
ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็การเก็บเสียงภายใน
อืม ก็เงียบถือว่าเงียบดีๆทีเดียวสำหรับในฐานะในคลาสที่เป็นรถญี่ปุ่นถือว่าเก็บได้ดี
เงียบ ครับแล้วอุปกรณ์ภายในล่ะครับเฮียว่าอุปกรณ์การใช้สอยฟังก์ชันต่างๆเหมาะมือกับการใช้งานของเฮียไหมครับ
อืม โดยพื้นฐานผมว่าใช้ได้ก็เอื้อมมือสะดวกเนาะในการกด
ครับ
ในการกดก็สะดวกดีอืม
ครับแล้วถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันกับรถที่เฮียใช้อยู่ตัว4ประตูเนี่ย
อืม
feeling อัตราเร่งความนุ่มนวลหรืออะไรยังไงแตกต่างกันยังไงบ้างครับเฮีย
ถ้าถามว่าแตกต่างกันไหมก็มีความแตกต่างกันอยู่ก็ต้องบอกว่า Mitsu ตัวนี้เป็น Mitsu ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เนาะเพราะงั้นการความนุ่มนวลก็จะดีขึ้นถ้าเทียบกับตัวเก่าแล้วก็การตอบสนองเครื่องยนต์ดีขึ้นการเก็บเสียงดีขึ้น
ครับ ครับ
นะครับผมถ้าเทียบในฐานะที่ว่าถ้ามองในแง่ของความเป็นคลาสรถญี่ปุ่น
ครับ
ก็ถือว่าพัฒนาขึ้นมาได้เยอะดีทีเดียว
ครับผม
อืม
ถ้าเกิดเฮียมองว่าตัวที่เฮียสนใจเนี่ยเฮียสนใจไป4ประตูตัวไหน
ถ้าถามผมนะผมก็อยากได้เป็นตัว4ประตูตัวขับ4
ครับสี่ครับสี่
ตัวขับ 4
อยากให้มีอะไรพิเศษพิเศษที่เฮียบอกว่าถ้ามีอย่างเงี้ยล่ะแล้วรับรองว่าคนทั่วไปก็จะบอกจะเป๊ะเลยปิ๊งเลยอะไรเงี้ยครับ
1ก็คงเป็นพวกเรื่องระบบความปลอดภัยที่ควรจะมีเทียบเท่ากับรถยี่ห้ออื่นซึ่งเป็นเจ้าตลาดเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็2ระบบ พวกระบบ นอกจากนั้นก็คือเป็นพวกระบบอำนวยความสะดวกแล้วก็เรื่องของงานตกแต่งภายในที่
ครับ อืม
น่าจะทำในความเห็นผมนะน่าจะทำให้มันดูมีระดับดูมีคลาสแล้วก็ดูหรูหราดูพรีเมียมขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อาจจะเป็นในตัวที่ rate เดียวกันราคาเท่ากันในตัวท็อปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับครับ
ใช่ใช่ครับผม
อืม
ครับผม
ดีเลยครับเฮีย วันนี้ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณเฮียเล้งนะครับที่
ครับ
ให้เกียรติมาทดลองขับนะครับที่ งาน on tour ของเราที่ดูโฮมนะครับยังไงขอบคุณเฮียมากๆนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ